มาจับปูล้มมาจับปูลมอรนี่มาจับปูล้มตัวใหญ่ไหนนะพี่ทางนี้เนี่ยตุลเอร์เโอ้ยนี่นี่นี่ตัวเบลเลอร์เลยนี่แล้วไม่มีไม่มีที่จ่ายเราก็ออกหมดตะกร้าอยู่นู่นเลือกใส่ก่อนนะจ๊ะเราจะรักษาดูแลแล้ ไม่ได้ปะแล้วนว่าโคมาตอเลยอ้น้ำมาน้ำน้ำน้ำเาจะเอาจงไงอะเนี่ยอ้ออันี้กลับไปทิ้งแล้วก็เอากบอไหม ก็บอกน้ำออนกมนถ้าไม่งั้นส่ไม่ได้หรอกเอากลับไปเลยอะไรเอากลับไปเลยไง